สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะ มาทำ เจียวหนังไก่กันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี หนังไก่นะคะ หนังไก่ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไป เล็กน้อยนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ขยำขยำนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดแก๊สกันนะคะ ตั้งเตากันนะคะเพื่อนๆ ก็ทำไฟกลางนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราตั้งกระทะจนร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หนังไก่ที่คลุกกับ เกลือนะคะ ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวหนังไก่ของเราก็จะมีน้ำมันออกมาเองนะคะ มีความหอม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะได้น้ำมันจาก หนังไก่ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้ หนังไก่ ไว้ทานเล่นๆด้วยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องไม่ลืมใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะว่า อ่า น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นด้วยนะคะ แต่ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเจียว กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ กรอบนะคะ แล้วก็นี่น้ำมันที่เราได้จาก อุ๊ย ร้อน ที่เราได้จาก เจียว หนังไก่เมื่อกี้นะคะ ก็ไว้ทำอาหารได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ